ก็สวัสดีวันอาทิตย์วันสบายๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนตั้งใจออกมาทำคลิปนี้นะคะ สิ่งแรกก็คือเราตั้งใจจะมาสร้างกำลังใจ แล้วก็ทำความเข้าใจกับธุรกิจชวงโฮนะคะ ซึ่งมีหลายคำถามหลายคน มีคำถามว่าทำไม บางคนนั้นทำธุรกิจชวงโฮอยู่ได้ระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ล้มเลิกไป บางคนก็มีกำลังใจในการทำธุรกิจชวงโฮจนสามารถพาตัวเองไปประสบความสำเร็จได้ จริงๆแล้ว จุดเริ่มต้นคืออะไรที่ทำให้บุคคลนั้นๆนะคะทำสามารถทำธุรกิจชวงโฮไปได้ตลอดรอดฝั่ง จริงๆแล้วอยากจะบอกก่อนว่าในการที่เรานะคะเป็นผู้เลือกนะคะไม่ว่าจะเลือกทำอะไรนะคะหรือแม้กระทั่งธุรกิจชวงโฮนะคะเราจะต้องรู้จักกับธุรกิจนั้นนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะเขาเรียกว่า จะทำสิ่งนี้เลือกสิ่งนี้เมื่อเราได้ตัดสินใจแล้วสิ่งหนึ่งนะคะ เรามักจะต้องมีเป้าหมายเขาเรียกว่าเป้าหมายในการที่จะเดินทางถูกไหมคะ เป้าหมายอาจจะในธุรกิจชวงโฮต้องการที่จะเป็นระดับรองผู้จัดการต้องการที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จเป็นระดับไดมอนด์หรือแม้กระทั่งเป็น สำเร็จเป็นระดับ double diamond gold diamond แบบคุณโกวิทนะคะวันนี้นะคะ ทำไมบางท่านใช่ไหมคะทำธุรกิจชวงโฮแล้วสามารถประสบความสำเร็จได้บางท่านล้มเลิกไปเดี๋ยวจะให้คุณโกวิทนะคะตอบคำถามนี้เพื่อที่จะให้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจในช่วงเวลาแบบนี้หรือสถานการณ์ที่มันจบละแต่สามารถทำธุรกิจชวงโฮด้วยเขาเรียกว่ามีกำลังใจตลอดเส้นทางในการเดินทางในธุรกิจชวงโฮกันนะคะ
ครับ ครับ ก็เป็นคำถาม ค่อนข้างดีนะ ถ้าพูดถึงนี้ยอดฮิตเลยนะ <laughs> สำหรับหลายๆท่านนะครับว่า สมาชิกที่เข้ามาทำนะ ในช่วงหนึ่งเราก็มักจะมีกำลังใจในการทำงานอย่างมากเลย ทำไปสักระยะหนึ่ง เอ้ย ทำไมรู้สึกไฟมันน้อยลง หรือบางคนอาจจะล้มเลิกไป บางคนก็มีไฟแรงอยู่ช่วงระยะแล้วก็หายไปนะครับ ที่จริงเพราะว่า เหตุผลอาจจะมีหลายๆสาเหตุนะครับ แต่จริงวันนี้ผมจะพูดถึงสาเหตุใหญ่ๆเลย ส่วนใหญ่ก็คือว่า ขาดความเข้าใจในธุรกิจชวงโฮที่เราทำนะครับ เพียงถ้าเราเข้าใจนะเราจะรู้เลยว่าชวงโฮจริงไม่เป็นธุรกิจที่ยาก แต่ไม่เป็นธุรกิจที่ว่าง่ายๆทำไปปุ๊บจะสำเร็จเลยไม่ใช่ เพียงแต่อะไรฮะ เพียงแต่เราเข้าใจของอัตรา ถัวเฉลี่ยของที่เราทำนะครับ อัตราถัวเฉลี่ยคืออะไรฮะ ถ้าลองคิดถึงปกติ อันนี้ทั่วๆไปเลยนะ ถ้าเดี๋ยวผมจะแบ่งปันในส่วนที่ผมทำด้วยในบางส่วน แต่คิดว่าคงจะไม่ให้เวลาไม่ได้มากนะครับ ก็ถ้าพูดถึงทุกท่านไปแนะนำคน สิบ คน อาจจะมี สาม คนนะที่สนใจ ไปแนะนำ สิบ คนที่สนใจ อาจจะมี สาม คนที่มาทำธุรกิจ แล้วก็ สิบ คนที่ทำธุรกิจ อาจจะมี สาม คนเองที่ประสบความสำเร็จเป็นถึงผู้นำขึ้นมา ทุกท่านดูถัวเฉลี่ยของเรานี้จำนวนคนมากนะฮะ กว่าที่เราจะเจอคนแบบพวกนี้ สิ่งเหล่านี้คือเป็นปกติของธุรกิจ เพราะเราไปแนะนำบ้าง เป็นกลุ่มบริโภคอย่างเดียวบ้างกินบ้างหายไปบ้างนี่เป็นปกติฮะเพียงแต่อัตราการที่เราแนะนำจำนวนคนที่มากโอกาสเราก็มากขึ้น
ก็คือต้องแนะนำคนให้เยอะๆ
ปัญหาใช่ ใช่มันก็เป็นอัตราความความเขาเรียกถัวเฉลี่ยของเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่สำคัญคืออะไรฮะสำคัญช่วงในช่วงแรกนี้ถัวเฉลี่ยเราจะไม่ค่อยดีเพราะขาดประสบการณ์ขาดประสบการณ์ขาดความเข้าใจนะก็อยู่ระหว่างการเรียนรู้เพราะในช่วงแรกเป็นปกติครับคุณไปแนะนำอะไรก็ตามบางทีอาจจะมีหยุดบ้างกินบ้างแต่ทุกท่านอ่ะ ถือว่าสิ่งเหล่านี้คือเป็น เขาเรียกเป็นค่าเป็นค่าประสบการณ์ของเราเราอย่าไปซีเรียสเยอะกับผลที่จะต้องสำเร็จแต่เป็นประสบการณ์ถ้าได้เราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าไม่ได้ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วเรามาเรียนรู้นะครับเราเรียนรู้เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยถ้าผมพูดง่ายๆนะเหมือนกับการการปลูกทุเรียนแบบนี้ทุกท่านเห็นไหมปลูกทุเรียนนี้คนที่ปลูกทุเรียนนี่นะเขาคิดว่าปลูกปั๊บในปลูกปีนี้ปีหน้าทุเรียนขึ้นแล้วเขาจะเก็บได้ไหม ไม่ได้ถูกไหม ทุเรียนนี่เขาปลูกแล้วต้องใช้เวลาถึงกี่ปีอะสามห้าห้าสามปีห้าปีหรือเจ็ดปีนะกว่าเขาจะเก็บผลทุเรียนได้เขาต้องดูแล สิ่งที่นี้คือผู้ที่ไป ทำปลูกทุเรียนนี้ถ้าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เขาจะปลูกได้ปัญหาน้อยลงนะเหมือนกับเราทำธุรกิจนี้นะนี่ผมยกตัวอย่างการปลูกทุเรียนให้ท่านรู้ว่าในชงโฮไม่ใช่คุณทำมาหกเดือนเพื่อเป็นเพชรนะทำปีหนึ่งขึ้นโกไดมอนด์นี้เป็นไปไม่ได้
อย่าคาดหวังความสำเร็จชั่วข้ามคืนข้ามเดือน
นะฮะ ใช่ ใช่เพราะว่าการที่เราไปทำเจออุปสรรคมั่งเจอปัญหามั่งสิ่งเหล่านี้ เราไปเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มันเท่ากับคุณจะมีภูมิกันร่างกาย ภูมิกันร่างกายที่สำคัญนะทำไมเพราะต่อต้านกับสิ่งอุปสรรคต่างๆคุณก็ฟังถึงเป็นคือมีภูมิแล้วก็เป็นปกตินะบางทีเป็นไงบางคนนี่ภูมิกันร่างกายไม่ดีถูกยุงกัดทีเดียวสามารถตายได้นะ <laughs> ทำไมเพราะโอ้โหยุงเม็ดนึงขึ้นนี้ไม่มีภูมินะ ก็ล้มหายตายจากไปบางคนทำไมมีดปักหลังเลยนะทะลุเลยยังเดินสบายเลยทำไมฮะโดนไม่รู้กี่อย่างแต่ก็มีภูมิกับร่างกายนี่ไม่ใช่ว่าคำคนเก่งนะเพราะมีประสบการณ์และผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกท่านเข้าใจธุรกิจเครือข่ายนะทุกท่านก็จะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นปกติเองที่เราจะต้องเรียนรู้นะปกติถ้าเราไม่เจอปัญหาเราไม่สามารถทำธุรกิจนี้ให้สำเร็จได้ ปัญหาที่เราไปเจอเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากทำไมเพราะคุณจะเรียนรู้จากปัญหาที่คุณคุณไปเจอและคุณก็จะพัฒนาตัวเองเนี่ยก้าวเป็นผู้นำเต็มที step ถึงเหล่านั้นแล้วทุกอย่างที่คุณเจอนะไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะคุณไม่ได้มามองเป็นปัญหาแต่คุณมองเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ถ้าเจอใช่ไหมเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ถ้าเราทำแล้วสำเร็จถือว่าโอเคไม่สำเร็จก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้ ผมทำธุรกิจชงโฮก่อนบริษัทชงโฮเข้าสี่ปีแรกทุกท่าน เป็น วี เอ็ม ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะ วี เอ็ม ก็แข็งแรงมั่งไม่แข็งแรงมั่งแต่ผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นผมสนใจว่าให้บริษัทเข้าแล้วสิ่งต่างหลายอย่างผมได้เรียนรู้มากขึ้นสิ่งที่ผมทำทุกวัน ไม่เห็นผลเลยบางวันบางเดือนก็ไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังไปพัฒนาตัวเองขึ้นมาทำให้มีประสบการณ์มีความรู้จนปัจจุบันเนี่ยผมก็เลยเข้าใจว่าชงโฮเนี่ย มันสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ความสำเร็จก็คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ความสำเร็จคือสิ่งที่เราไปเจอปัญหาแล้วเราสามารถเรียนรู้จากปัญหาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะทุกท่านอย่าไปกังวลกับเรื่องปัญหาอันนี้เป็นปกตินะถ้าทุกท่านจะมองทุกอย่างเป็นปัญหาหมดทุกท่านก็จะทำงานลำบากเหมือนกับเวลาจะกินข้าวถ้าเรามองว่าไอ้กินข้าวนี่ก็เป็นปัญหานะเพราะต้องไปหาซื้อข้าวอันนี้เป็นนี่เป็นปกติถูกไหมไปแนะนำหลินจือเขาไม่ซื้อคนกินปั๊บหยุดไปอันนี้ก็เป็นปกติเพราะบางทีไม่ใช่เกิดจากเราเกิดจากเขาปัญหาเขาอาจจะไม่เข้าใจบางทีอาจจะไม่มีตังค์หรือในสภาวะแบบนี้อาจจะยังยังไม่พร้อมหลายอย่างแต่นานเข้าบางทีเขาก็กลับมาเพียงแต่ให้เราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ก็ เป็นสิ่งที่จริงๆไม่ได้ยากนะอยู่ที่ความคิดของเรานะเป็นตัวตัดสินใจแต่เราเจอโอกาสดีๆแบบนี้แล้วทุกท่านนะชวงโฮนี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆผมกล้าพูดจนปัจจุบันนี้ดีที่สุดและที่ผมเจอมาในชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเราเจอโอกาสดีๆนะ ทำเยอะๆ ไปเจอปัญหาแล้วก็เรียนรู้จากปัญหาแล้วก็พัฒนาตัวเรานะให้มีทัศนคติในการเชิงบวกเราก็จะทำง่ายผมยกตัวอย่างนิดนึงนะครับในเวลาที่ผมทำใหม่ๆนั้นทำไมหลายคนบอกว่าผมทำทุกวันเลยแต่ไม่เห็นผลแต่ทำไมยังสี่ปีนั้นยังยังยังทำอยู่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปคุยคนได้จนมีมาถึงวันนี้ได้เพราะอะไร เวลาผมไปแนะนำคนนะไปคุยกับคนบางคนฟังฟังแล้วไม่สนใจอะไรเลย นะ ผมคิดอะไรรู้ไหม นี่ เวลาผมไปแนะนำนี่ผมยกอย่างบางทีโรคที่เป็นเบาหวานคนนี้นี่เป็นแม่ของแม่เป็นเพื่อนของแม่ฮะผมไปแนะนำใหม่ๆเขาก็ไม่สนใจเลย ผมก็กลับมานั่งคิด ผมเสียดายเขามากเลยแต่ผมไม่ได้เสียใจที่ไปแนะนำแล้วเขาไม่ไม่สนใจนะกลับเสียดายแทนเขาว่าถ้าเขาตัดสินใจนะโอ้เขาต้องขอบคุณผมมากเลยคือทัศนคติแบบนี้ทำให้เรานะมีกำลังใจเนี่ยว่าโอ้เนี่ยถ้าเขากินแล้วเขากลับ มีคือสุขภาพดีขึ้นแล้วมาขอบคุณกับเรามากเลยโอ้ดีมากสินค้าตัวนี้สิ่งเหล่านี้ให้เราต้องเข้าใจในลักษณะของการแนะนำแล้วก็เข้าใจ อัตราการถัวเฉลี่ยของการแนะนำสิบคนสามคนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้นะแล้วทุกท่านก็จะเข้าใจจริงชวงโฮนี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันยากเกินไปสิ่งที่ยากคืออยู่ที่ความคิดของเราถ้าเราควบคุมความคิดทัศนคติของเราได้นะครับและเข้าใจกับมันนะครับทุกท่านสามารถทำชวงโฮได้ยาวนานแล้วก็พัฒนาขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาได้นะครับเพราะบางคนประสบความสำเร็จบางคนเป็นเพชรใช้เวลาสิบปีก็มีแต่ดีกว่างานที่เขาทำอื่นไหมครับ ดีกว่าจนเทียบไม่ได้นะเหนื่อยแต่อยู่ช่วงระยะหนึ่งนะครับก็นี่เป็นคลิปที่ ให้แง่คิดแบบ จากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยที่ผมทำเมื่อก่อนนะทำไมวันนี้ยังอยู่ในธุรกิจชวงโฮได้เพราะเข้าใจเรื่องของธุรกิจชวงโฮนะครับ
วันนี้นะคะจริงๆแล้วก็ถ้าเรานะคะได้ตัดสินใจวางเป้าหมายแล้วนะคะ
อืม
เราก็เขาเรียกว่าเชื่อในสิ่งที่เราตัดสินใจที่เราเลือกอะค่ะว่าเราก็สามารถที่จะทำธุรกิจชวงโฮได้ประสบความสำเร็จนะคะทำให้เรานั้นมีกำลังใจนะคะตลอดเส้นทางที่เราอยู่ในธุรกิจชวงโฮนะคะเมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคนะคะพยายามเปลี่ยนความคิดนะคะเป็นทัศนคติเชิงบวกนะคะสร้างกำลังใจให้ตัวเราเองซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะก็สามารถทำให้เรานั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ในอนาคตข้างหน้าที่เราวางไว้นะคะ
อืมครับ ครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ